เขมรตาวาวรีบเคลมทันที หลังเห็นยันต์ไทยโบราณในโปรเจคเตอร์ยักษ์ที่ถูกฉายขึ้นบนโดมของเวทีราชดำเนิน พร้อมอ้างว่านี่มันอักษรเขมรชัดๆ แม้ตนเองแทบอ่านไม่ออกก็ตาม แต่ก็ขอเคลมไว้ก่อน เอาอีกแล้วนะครับสำหรับเขมรที่ตอนนี้กำลังเป็นประเด็นดราม่าอย่างหนัก ชั่วข้ามคืนกันเลย เพราะหลังจากในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ที่เวทีสนามมวยราชดำเนินได้จัดเต็ม เฉลิมฉลองการเข้าสู่ปีที่ แปดสิบ กับรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส Present ราชดำเนินครบรอบ แปดสิบ ปีที่ถือเป็นการเปิดศึกมวยสุดยิ่งใหญ่แห่งปี มีการระดมนักชกระดับแนวหน้าของวงการมวยไทยมาประจันบานกัน และอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้ก็คือการเปิดตัว Immersive มวยไทยสุดอลังการครั้งแรกของประเทศไทย และครั้งแรกของโลก กับการฉายภาพเครื่องโปรเจคเตอร์ขึ้นบนโดม เพื่อบอกเล่าความเป็นมาของมวยไทยตั้งแต่อดีตถึงยุคปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำผ่านโดมด้านบนของสนามมวยราชดำเนิน โดยทางบริษัทโกบอลสปอร์ตเวนเจอร์จำกัด ได้ลงทุนกับโปรเจกต์นี้กว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ซึ่งก็ได้บริษัทเวอร์เทคเป็นผู้ดำเนินการติดตั้ง ระบบเครื่องโปรเจคเตอร์ยักษ์จำนวน แปด เครื่องเพื่อการฉายบนโดมที่เป็นที่แรกในสนามกีฬาแบบโดมณเวทีราชดำเนิน สนามมวยเก่าแก่ของเมืองไทย ด้วยการสร้างประสบการณ์ใหม่ในการรับชม เสมือนจริงบนทุกตารางนิ้วของโดมภายในสนามที่ใหญ่ที่สุดภายในประเทศไทย จนได้รับความสนใจจากแฟนมวยทั้งชาวไทยและต่างประเทศ มีการเข้าชมอย่างมาก ถึงขั้นที่มีผู้เข้าชมเต็มความจุของสนามเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในระหว่างการฉายภาพประวัติของมวยไทยนั้น ก็ได้มีภาพยันโบราณของไทยนะครับ ที่สื่อถึงมนต์ขลังของมวยไทย ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อยู่คู่กับมวยไทยมาช้านาน แต่ทว่านะครับภาพนี้เองก็ได้ถูกแชร์เป็นจำนวนมากจากประเทศข้างบ้านอย่างเขมรอีกตามเคย พร้อมอ้างว่า ยันนี่มันคืออักษรของเขมรชัดๆ โดยทางกุนขมอยของเขมรก็ได้บอกว่า คุณเคยเห็นตัวอักษรของสยามแบบนี้หรือไม่ สำหรับฉัน ฉันเห็นเพียงตัวเลขเขมรและตัวอักษรเขมรเท่านั้น ไม่ใช่ว่าสยามไม่รู้ว่าอักษรเหล่านี้เป็นของกัมพูชา แต่นี่คือสิ่งที่ต้องการจริงๆเพราะชาวสยามลืมวัฒนธรรมของตนเอง และหันมาจับวัฒนธรรมเขมรที่มีประวัติชัดเจนเป็นวัฒนธรรมของตนเอง ในทางกลับกันหนังสือได้ตัดเวลาของบรรพบุรุษออกไป คุณคงรู้อยู่แล้วว่าสยามมีที่มาจากไหน โดยอย่างไรก็ตามนะครับ ก็ดูเหมือนว่าเขมรต่างหากที่กำลังโชว์โง่อยู่ เพราะยันไทยไม่ใช่อักษรเขมร แต่แท้จริงคืออักษรขอม โดยอ้างอิงจากประวัติของการสักยันต์ในประเทศไทยนะครับแท้จริงแล้วมีจุดเริ่มต้นมาช้านานนับ หนึ่งพัน ปีกันเลย โดยเริ่มตั้งแต่ในสมัยสุโขทัยที่เชื่อว่าได้รับอิทธิพลมาจากอาณาจักรขอมสมัยที่ยังเป็นส่วนเดียวกับดินแดนสุวรรณภูมิ เมื่อประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่ผ่านมาจนทำให้ลักษณะเด่นของการสักยันต์ของไทยที่เราเห็นกันจนชินตาในทุกวันนี้ ส่วนใหญ่เป็นภาษาบาลี นั่นก็เพราะมาจากอักษรขอมโบราณนั่นเอง ไม่ใช่อักษรเขมร อย่างที่เขมรจำนวนมากกำลังเคลมกันฉ่ำ โดยที่ตนเองยังอ่านไม่ออกด้วยซ้ำ โดยงานนี้เองนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีชาวเขมรจำนวนมากกันเลย ทั้งเพศกุนขมอยและอินฟลูเอนเซอร์ของเขมรต่างแห่กันออกมาแชร์ภาพยันต์จากงานครบรอบ แปดสิบ ปี เวทีมวยราชดำเนิน ที่ได้มีการฉายภาพบนโดมยักษ์ที่ได้แสดงให้เห็นภาพยันต์ไทยนะครับ จนทำเขมรแห่เคลมทันทีว่านี่มันอักษรเขมรชัดๆ แบบไม่หาประวัติ แถมไม่มีใครอ่านออก แต่ขอเคลมว่าเป็นต้นฉบับไว้ก่อน โดยเดี๋ยวเราก็ลองมาอ่านคอมเมนต์ของเขมรกันนะครับ ว่าพวกเขาคิดอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ อย่างความคิดเห็นของเขมรคนแรกนะครับ ได้บอกว่า กระทรวงเขมรอยู่ที่ไหน พอพิจารณาถึงเรื่องราวของอักษรเขมรโบราณแล้ว โปรดเสนอต่อกระทรวงเสนอต่อองค์กรระหว่างประเทศ และให้ถึงยูเนสโกให้กลายเป็นสมบัติของชาติกัมพูชา ยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น เพราะไทยจะไม่กล้าใช้อีก หากเราสามารถเสนอและให้เป็นทรัพย์สินของเขมรได้ มวยเขมรก็จะมีชื่อเสียงมากขึ้นในต่างประเทศ และทำให้ต่างชาติรู้ว่าแท้จริงแล้วตัวอักษรที่ไทยใช้เพื่อโฆษณาบนชุดนักมวยไทยหรือรอยสักบนโซเชียลเน็ตเวิร์กนั้น แท้จริงแล้วมันคือตัวอักษรเขมร มั่นใจได้เลยว่ามวยเขมรต้องเป็นที่รู้จักมากขึ้นแน่นอน ขนาดภาษาไทยยังเรียกอักษรบนยันต์ว่าอักษรไทยโบราณ โดยก็เป็นไปได้ที่ชาวต่างชาติจะเชื่อในประเทศไทย เพราะดูสิ มันดูเหมือนอักษรเขมรโบราณจริงๆ ไม่ต้องพูดถึงอักษร แม้แต่คำพูดบางครั้งก็คล้ายกับอักษรเขมรด้วย แล้วทำไมคุณถึงคิดว่ามันโอเคที่จะยอมให้ไทย เอาอักษรเราไปใช้หากิน อย่ามาล้อเล่น ระวังน้ำตาไหลได้ เพราะตอนนี้ไม่มีฝรั่งคนไหน คิดว่ามันเป็นของเขมรแล้วส่วนมาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาคิดว่าเป็นของไทยจนหมด ความคิดเห็นต่อมานะครับ บอกว่าหากต้องการจะใช้โปรโมทก็ใช้ตัวอักษรในตัวอักษรของไทยสิ อย่าใส่ตัวอักษรเขมรแล้วอ้างเป็นของตัวเองนะ มุมมองเขมรต่อมานะครับ บอกว่าพวกเขากำลังพยายามแสดงให้ชาวต่างชาติเห็นก่อน จากนั้นพวกเขาก็จะรวมไว้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของตนเอง แม้แท้จริงมันคืออักษรเขมรยันเขมร คอมเมนต์ต่อมานะครับ โจรก็ยังเป็นโจรแต่เขมรเราก็ควรดูแล สิ่งที่บรรพบุรุษของเราทิ้งไว้ให้ลูกหลานชาวกัมพูชาคนรุ่นใหม่ ควรเข้าใจในวรรณกรรมเขมรให้ชัดเจน เพราะเห็นแบบนี้แล้วก็ไม่มีคำพูดใดจะพูดนอกจากความเจ็บปวด คอมเมนต์เขมรต่อมานะครับ บอกว่าพวกเขาแค่แสดงแต่พวกเขาไม่ใช่ต้นฉบับ ฉันเป็นลูกเขมรและเป็นแม่ของลูกเขมรที่มีเลือดเขมร พวกเราไม่เพียงแสดงแต่ยังเสียสละเลือดสด ผิวสด ด้วยยันเขมรของจริงบนผิวหนังของฉันเพื่อทิ้งไว้ให้รุ่นต่อๆไปได้รู้ว่านี่คือเขมร อักษรเขมร ที่มาจากบรรพบุรุษเขมรได้ทิ้งไว้ให้ลูกหลานเขมรได้รู้และเข้าใจ แต่ชาวสยามกำลังพยายามจะขโมย แต่ก็ขโมยไม่ได้แน่นอน เม้นต่อมานะครับ บอกว่าพวกเขาฉลาดกว่าเรา เมื่อพวกเขาทำอะไร พวกเขามักจะแสดงวัฒนธรรมดั้งเดิมมากมายให้ชาวต่างชาติเห็นเพื่อให้พวกเขาเข้าใจผิดว่าเป็นของพวกเขา แม้ว่าจะขโมยของเราก็ตาม และปีหน้าก็ได้ข่าวมาว่าไทยกำลังเตรียมยื่นยันต์ต่อยูเนสโก โดยหากกระทรวงวัฒนธรรมของเรายังไม่ดำเนินการอะไร พวกเราชาวเขมรก็จะดำเนินการเอง คอมเมนต์ต่อมาของเขมรนะครับ ได้กล่าวว่า เห็นแล้วสงสารและโกรธเพราะบรรพบุรุษไทย สอนลูกหลานให้เข้าใจผิด เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่แท้จริง ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนไทยบอกว่าอักษรเขมรเป็นอักษรโบราณของไทย ซึ่งก็หมายความว่าพวกเราชาวเขมรเป็นเจ้าของบรรพบุรุษของชาวไทย อักษรเขมรมีอิทธิพลมากจนนำไปแปลเป็นภาษาไทยไม่ได้ ถึงแม้ถ้าแปลเป็นไทยก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี มุมมองคนเขมรต่อมาบอกไว้ว่า กระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชา ควรขอให้รัฐบาลไทย มีการทบทวนการใช้อักษรเขมรของชาวสยาม และควรหยุดการกระทำดังกล่าวได้แล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ ชาวสยามพยายามคัดลอกและขโมยวัฒนธรรมเขมรทุกส่วน เพราะเมื่อเวลาผ่านไป ชาวเขมรดั้งเดิมก็เลิกสนใจ เลิกมีชื่อเสียง และเลิกเป็นที่รู้จักของคนจำนวนมาก ขณะนั้นชาวสยามกลายเป็นเจ้าของโดยสมบูรณ์ ในขณะที่ชาวเขมรกลายเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ เม้นต่อมานะครับ บอกว่าถ้าอยากรู้ว่าอักษรขอมเป็นของใครกันแน่ก็ให้เด็กเขมรและเด็กไทยอ่านดู หากใครอ่านได้ถูกต้องกว่าจะเป็นผู้ชนะ ซึ่งแน่นอนเด็กเขมรต้องชนะ คอมเมนต์ต่อมา ให้พวกเขาอ่านตัวอักษรบนจอนั่นสิ พวกเขารู้ตัวอักษรบ้างไหม ดูก็รู้ว่าไม่ใช่ตัวอักษรไทย แต่ยังกล้าบอกว่าเป็นยันคาถาของพวกเขา ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนจากชาวเขมรนะครับ ที่แห่กันเดือดไปตามๆกัน หลังเห็นยันที่เป็นอักษรขอม แต่ทว่าเขมรเคลมทันที หลังเห็นยันไทยโบราณในโปรเจคเตอร์ยักษ์ที่ถูกฉายขึ้นบนโดมของเวทีราชดำเนิน พร้อมอ้างว่านี่มันอักษรเขมรชัดๆ แม้ตนเองแทบอ่านไม่ออกก็ตาม แต่ก็ขอเคลมไว้ก่อน ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama